มา ต่อกันเลยครับตามด้วย ASUS ก็วันนี้อันนี้จะเป็นเคสที่รื้อแล้วครับแต่ก็อยากจะมาให้ ท่านผู้ชมที่ชมช่องผมอยู่ได้ดูนะอันนี้จะเป็นอะไร GL 552V นะครับ ทรงนี้จะมีอะไรให้ดูก็ไปดูกันเดี๋ยวผมขอ แกะก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วผมรื้อแล้วส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาเอาอ c เซสซอรี่พวกนี้ออกไปก่อน เพราะว่าตัวเครื่องเขา แกะจากด้านหน้านะครับตัวเมนบอร์ดอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ASUS GL นะครับหน้าตามีโอมี Desk 2 ด้วย โอเค แกะนิดนึง โยกซ้ายโยกขวา เคสนี้ที่จะมาพูดถึงกันนะครับนี่ตัวเมนบอร์ดเขานะครับ ผมก็จะวางในทรงแบบนี้ นะครับพอดีต้องแกะมาถึงจะรู้นะครับว่า หน้าตาเป็นแบบไหนซึ่งการแกะ ก็ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับขันน็อตข้างหลังนะครับแต่มันยากตรงที่ว่าประกอบเพราะว่าตัวนี้ผมต้อง มาบอกว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ขันกันผิดแล้วทำให้บอร์ดนี้ทะลุ ครับโอเค ก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมคอนเซปต์ ซ่อม ของเราจะต้องรู้ว่า อะไรยังไงยังไงมั่งนะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่ไทยเลยนะครับอันนี้เป็น A41N1424 นะครับก็มี โฟกัสได้ไหม นะครับ จัดไปแบตเตอรี่ผ่าน เผื่อท่านที่ใช้อยู่แล้วหาแบตเตอรี่ใส่แล้วมันไม่เจอนะฮะคือแบบไม่มีแล้วไม่มีตัวอย่างแล้วก็มาดูคลิปผมได้นะครับอ่ะ เริ่มต้นนะครับแม่บอกก็เป็นสีฟ้าสวยงามมากฟ้าหรือน้ำเงินประมาณนี้ นะครับจุดอ่อนของรุ่นนี้นะครับที่เป็นกันอยู่นะครับแล้วผมก็ได้ทำลงคลิปผมบ่อยมากเลยคือบูททองเหลือง นะครับจะชำรุดนะหลุด ประจำเลยนะเจอหลายเคสเลยอันนี้ก็หลุดไป2อัน ครับหลุดไป2อัน แต่ก็ยังไม่ใช่ เคสงานซ่อมของเครื่องนี้ มาก่อนลุยถึงเรื่องของจะ บอกว่าบอร์ดนี้เป็นอะไรผมจะลุยเรื่องของ องค์ประกอบ การอัปเกรดนะครับเรื่องแบตเตอรี่บอกไปแล้วนะครับแรมก็เป็น DDR4 นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ SSD นะครับชัดเจนว่า SSD ถ้าเป็นเจนนี้ Gen 5 ป่ะ นะครับสติกเกอร์น่าจะเป็น Gen 5 นะ เป็น SSD แบบ SATA นะครับก็ชัดเจนเหมือนเดิมที่ผมให้ดูเรื่องโครงสร้าง นะครับ มี capacitor 2ชุด ก็เป็น SATA นะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าชัดเจนไหมว่าเป็น SATA นะครับว่าเป็น SATA เพราะว่ากลุ่ม capacitor ที่ใส่มาให้สมมติว่า ลาย layer นี้นะครับเห็นไหมครับว่าไม่มีเข้ามา แต่ไม่รู้นะว่าจะรีวิวเป็น PCIe ได้หรือเปล่านะครับแค่คิดเฉยๆนะถ้าทำได้นี่หามากเลยเดี๋ยวผมจะให้ไปดูลายจริงๆว่ามันเป็นลายที่เหมือนไม่ได้วาง capacitor มาให้เห็นไหมเป็น C นำสัญญาณครับจะสังเกตว่าลายของตัว C นำสัญญาณเห็นไหมครับชุดนี้1 2 3 1 2 1 2เนี่ยชุดนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขาไม่มี capacitor เอาลายชุดนี้แล้วกันผมจะไล่นะครับวิ่งมาไปไหนเนี่ยปุ๊บตุ๊ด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 ไหนว่าไม่มี capacitor เรียงชุดนี้นะว่าชัดเจน ว่าเป็นแค่ SATA นะครับมีแค่ฝั่งนี้คู่นี้ ก็เป็นแค่ SATA ครับ SSD อัปเกรดบอร์ดนี้เป็นแค่ SATA นะครับสำหรับ ASUS รุ่นนี้ โอเคก็ไม่เป็นไร SATA ก็ เร็วแรงแล้วนะครับ แหมถ้าให้ดีนะ NV สักหน่อยจะแรงมาก โอเคเพราะนั้นมาคุยเรื่องของการที่เครื่องนี้เข้ามาซ่อมในร้านเราดีกว่า เข้ามาซ่อมในร้านเรา ปัญหาคืออะไร ครับปัญหาคือ โดนน้ำมาครับ <laughs> พอดี โดนน้ำมาในโซนของ Touchpad Keyboard คือเข้าโซนฝั่งข้างล่าง นะครับโซนนี้ ช่างได้คิดว่าเข้าโซน ผ่านจากฝาเครื่องฝั่งนี้นะครับที่เป็นริมด้านข้างมุมนี้ เข้ามา ในเครื่อง นะครับแล้วก็เกิดความชื้นโซนนี้ นะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้กล้องตัวเล็กส่องให้ดูนะครับจะเห็นตัวอะไรส่วนนี้ หลุดไป มา ไปลุยกันนะครับอันนี้มันจะเป็น2ช็อตเลยนะเพราะว่าเคสหนึ่งเนี่ยคือเสียจากโดยอาการของเขาเองและอีกเคสหนึ่งเนี่ยเสียจากที่ คนประกอบไม่ดีมา ไปลุยกันเดี๋ยวผมปรับกล้องนี้ก่อน อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ นะครับจะเห็นว่า ในส่วนของ ตัว IC นะครับเมนบอร์ดนี้โดนน้ำมาในโซนของ IC PWM นะครับซึ่งเป็น เบอร์ 5E เท่ากับ 3A นะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นช่างก็คือจะรู้กันนะครับว่าใส่เบอร์ไหนได้ นะครับอันนี้คือโดนน้ำครับโซนนี้ จะเห็นตัว resistor ผมเอา clipper นะครับ จะเห็นตัว resistor นะครับชำรุด1ตัว ซึ่งก็ดูท่าทางแล้วระเบิดเลยนั่นแหละครับ ประเด็นมันไม่ใช่อยู่งั้นนะครับในโซนนี้คือเป็น IC PWM ที่ไว้สำหรับคุมความถี่พันเพื่อให้ MOSFET ฝั่งข้างหลัง นะครับ MOSFET นี่ผมเอาออกไปแล้ว นี่แล้วถ้าเคสเนี้ยมาผมเช็คเนี่ยเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปเนี่ยมันจะแบบ ไฟจะมีช็อตเลยนะครับอันนี้จะเป็น MOSFET ตัว ลดแรงดัน เป็นตัว P นะครับที่ความถี่สูงนะครับจะรับไฟ V บวก V บวกชุด 2 ซึ่งมันจะเป็นลายประมาณ 18-19 โวลต์นะครับเข้ามา ทำงานลดแรงดันแล้วเพื่อที่จะป้อนเข้า V core นะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่ชำรุดเมื่อสักครู่นะครับซึ่งเขาก็จะได้ ตัวนี้ครับ resistor ตัวนี้จะเห็นว่ามันแตกเลยนะ เห็นไหมครับแตกเลย ไหม้จนขั้วแตกออกไปเลยนะครับเพราะนั้นการคุม MOSFET มันก็จะถูก เขาเรียกอะไรถูกตัด การทำงานไปเพราะนั้นก็จะทำให้ ตัวไฟที่เป็น 19 โวลต์ภายในนะครับ ลัดข้ามชุด ขา เฟสนะครับขาไฟเข้าเฟสแล้วขาแล้วก็ออกมาเลยโดยที่ไม่ถูกการลดแรงดันเพราะนั้นก็มุดเข้าหม้อนี้เลยนะครับก็อันนี้คือ C15 นี่คือเป็น C ไฟ 19 โวลต์ภายในนะครับส่วน C ตัว D นี่ก็จะเป็น ไฟที่ลดแรงดัน HM ตัวนี้ถ้าผม ดูจากบอร์ดไม่ผิดนะดูจากบอร์ดไม่ผิดตัวนี้จะเป็นไฟ 1 โวลต์นะครับเพราะว่าใช้ตัว C ตัว D ตัว D เนี่ยมันจะแรงดันไม่เกิน 2.5 นะครับก็นำเข้า V core ตัวนี้ เหตุพอเข้า V core ตัวนี้แล้วเหตุเกิดอะไรนะครับ มันจะทำให้ HM เจ้าที่อยู่ใน ซิงค์ตัวนี้นะครับมีปัญหาเดี๋ยวอาจจะสลับมากล้องนี้ เอาขอแกะ ใต้ซิงค์นี้ คือช็อตนี้มันจะเสียร่วมนะครับหลายคนบอกว่าทำไมชุดไฟพังแล้วต้องเปลี่ยน HM ตัวนี้ก็ อย่างเคสนี้คือเข้า HM เลยโดยตรง นะครับก็จะเป็น HM จะเรียก HM ก็ได้นะครับหรือว่าจะเรียก chipset ก็ได้หรือ south bridge นะก็ตัวเดียวกันหมดแล้วนะครับแล้วแต่จะเรียก จริงแล้วถ้ามี south bridge ตัวนี้ในโครงสร้างของคอมพิวเตอร์ก็จะ ไม่เรียก chipset ครับเพราะ chipset จะขึ้นไปอยู่บน CPU แล้วอันนี้เบอร์อะไร SR2C4 นะครับก็ ผมจะวัดที่แรงดันตรงนี้เลยนะครับ capacitor ตัวนี้ก็ หยิบมิเตอร์ที่ไหน คิดว่า น่าจะ capacitor ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับคือน่าจะช็อตเพราะว่า เรตติ้งไฟ 19 โวลต์มันโยนเข้าตัว V-core โดยตรง ปรับด้านหน่อย ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย ชัดเจนครับ ไม่รอด ถ้าผมวัดส่วนนี้จะเป็น V-core เลี้ยง จับลงกาว แล้วนี้ไฟ3โวลต์5โวลต์ โอเคครับ วัด C หลังชิป ก็โอเค ชัดเจน แล้วจริงๆแล้วโดนน้ำเยอะเหมือนกันนะโซนนี้ก็โดน ก็โอเคครับ คือถ้าเราแก้ช็อตตรงนี้ เสร็จนะครับก็เลยจะจำเป็นเราต้องเปลี่ยน chipset ด้วยเปลี่ยน south bridge ด้วยนะครับ HM ตัวเมื่อสักครู่ โอเคนะครับอันนี้คือเป็นเคสแรกที่ตัวเมนบอร์ดตัวนี้ ชำรุดแล้วก็เสียนะครับ ส่วนที่ จะมาเตือนในการแกะของเครื่องนี้ นะครับผมจะมาเตือนคือแกะได้นะแต่เวลาประกอบนะครับในจุด ท่านผู้ชมจะเห็น จุดนี้ผมจะดู ในกล้องเล็กนะครับจะเป็นจุดที่ลายเป็นนี้ ลายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าไง นะครับลายนี้ นะครับอันนี้เป็นลายของหัวน็อตเลยนะฮะ จุดของน็อตเลย นะครับ ซึ่งไอ้จุดตรงเนี้ยตอนแรกผมก็หาตั้งนานว่า <laughs> มีน็อตตัวไหนที่มันขันแล้วมันสามารถที่ทำให้เกิดรอยตรงนี้ได้นะผมก็หาตั้งนานนะ จนมาถึงบางอ้อตรงไหนรู้ไหม เดี๋ยวผมเอาซิงค์นี่ออกคือจริงๆแล้วอ่ะซิงค์อ่ะมันไม่ใช่เลยซิงค์เนี่ยตัดประเด็นได้เลยว่าไม่ใช่ส่วนของซิงค์แน่ๆผมก็เลยเอาบอร์ดตัวนี้ทาบ ลงไปในส่วนของตัว เครื่องนะครับแล้วผมก็ พลิกข้างหลังดู นะครับ ปรากฏว่า เจอเจ้า รูนี้ นะครับที่เป็นทองเหลือง นะครับรูนี้เจ้าที่เป็นทองเหลืองเนี่ยนะครับมันตรงกับตัว บอร์ดที่ชำรุดข้างในเลยจะเห็นลายเห็นไหมจะเห็นลาย นะครับแล้วก็มันตรงกันเลยนะครับ คือเอาง่ายๆตอนที่ประกอบเครื่องเข้าไปนะครับมันจะมีน็อตยาว กับน็อตสั้น นะครับคือจริงๆแล้วถ้าประกอบทั้งหมดเลยนะ ถ้าประกอบทั้งหมดเลยเนี่ยเจ้าเครื่องตัวนี้ ตำแหน่งที่เป็น ตัวยาวจะมีตำแหน่งนี้1ตัวนะครับเพราะนั้น ฝั่งนี้จะเป็นตัวสั้น แต่หลายคนมักจะเอายาวคู่กับยาวพอยาวคู่กับยาวปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เป็นอย่างที่ เคสนี้นะครับมีรอยที่โดนน็อตเจาะ เพราะนั้นอันนี้คือถ้าใครจะรื้อทำความสะอาดเจ้า ตัว asus GL552V นะครับก็ควรระวังเจ้าน็อต2ตัวนี้ด้วย นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับตัว จ็อบงานจ็อบนี้นะครับก็เอามาฝากกันนะครับหรือก่อนซ่อมนะครับชำแหละก่อนซ่อมหรืออะไรก็ทำรีวิวก่อนซ่อมแล้วกันนะครับคอนเทนต์ผมก็ยังไม่รู้จะคิดจะตั้งชื่อคอนเทนต์ไงโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเอางานแบบเนี้ยมารื้อให้ดูก่อนซ่อมนะครับไว้เจอกันครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม